ครับวันนี้ก็ขอต้อนรับกับชาวราศีมีนทุกท่านที่ท่านได้เข้ามารับฟังดวงของท่านจากช่องของเรานั้นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนภายในช่วงของวันที่15ของเดือนมีนาคมจนถึงวันที่12ของเดือน เมษายนนี้นั้น ท่านใดที่เกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่ทราบหรือว่าไม่รู้วันเดือนปีก็สามารถเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนภายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเนื่องด้วยจะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย สับเปลี่ยนตำแหน่งจึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้บางสิ่งบางอย่างก็เปลี่ยนไปในสิ่งที่เท็จที่ท่านต้องระวังก็มีบางสิ่งก็เป็นโชคเป็นลาภอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ ในช่วงของวันที่หนึ่งนั้นจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมษ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีมีนก็จะมีความสดใสในเรื่องของดวงชะตา ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาในเรื่องของการทำมาหากินนั้นจะมีความสดใส ทำอะไรก็สว่างไสวในชีวิตของท่านนั้นจะมีแต่ความสุขสิ่งไหนที่ท่านคิดว่าไม่ได้หรือว่าสิ่งไหนที่ท่านคิดว่าทำไม่ได้ท่านก็สามารถทำได้บางท่านนั้นที่เคยตกงานว่างงานอยู่ในช่วงก่อนนั้น แต่มาในช่วงของเดือนพฤษภาคมนับตั้งแต่วันที่หนึ่งจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมษนั้นชาวราศีมีนก็จะมีความสำเร็จท่านสมัครงานอะไรที่ไหนไว้ท่านก็จะได้ข่าวดีเขาก็จะมาบอกให้ท่านนั้นได้ไปทำงาน หรืออีกอย่างหนึ่งท่านอาจจะต้องออกนอกพื้นที่บ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ ท่านจะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องทำงานแต่ก็ไม่เป็นไรท่านได้คุ้มค่าท่านจะไปได้โชคได้ลาภอีกแต่หากในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นับว่าเป็นเดือนที่ดีมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านท่านเคยทำอะไรที่ไม่ได้ดังใจแต่ต่อจากนี้ไป ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านเคยขาดมือหรือว่าไม่พอใช้ชักหน้าไม่ถึงหลังในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินที่ท่านนั้นได้มาก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานชาวราศีมีนก็จะมีเงินมีทองเข้ามาท่านอย่างมากมายสิ่งที่เลวร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ท่านเคยผิดหวังก็จะ ละลายหายไปจะไม่มากล้ำกลายท่านอีกคนรักคนใคร่ที่เคยเบื่อหน่ายหรือว่าเคยชิงชังเคยบอกเลิกบอกลาในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงนี้เขาจะกลับมาคืนดีกับท่านถือว่าดวงของท่านนั้นจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วอย่างมากมายการงานก็ดีการเงินก็ถือว่าในช่วงนี้จะดีขึ้นมาเรื่อยๆการติดต่อหรือว่าการทำอะไรในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินท่านก็สามารถติดต่อได้ท่านจะเจรจาพูดจาอะไรในช่วงนี้ก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอย สนับสนุนท่านอยู่ในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความเจริญรุ่งเรืองท่านหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาเงินทองจะไหลมาเทมาชนิดที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเคยคาดหวังว่าไม่ได้แต่ต่อจากนี้ไปก็จะได้จะมีคนนำพาเอาเงินเอาทองเอางานที่ดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นจะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่านก็ขอให้ท่านต้อนรับหรือว่ารีบจับจองเขาไว้มิฉะนั้นอย่าปล่อยโอกาสอันดีงามถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบลงทุนได้เลยการทำมาหากินของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนภายในช่วงของเดือนพฤษภานับว่าเป็นดวงที่ดีเป็นงานที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่5ของเดือนพฤษภาคมนี้ ในช่วงของวันที่5จะมีดาวพระราหูนั้นเข้าสู่ในราศีกุมอันนี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือชาวราศีมีนนั้นต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวและในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านต้องระวังไว้บ้างแต่หากว่าท่านทำงานอะไร จะเป็นงานส่วนตัวหรือจะเป็นงานรับเหมาเป็นงานก่อสร้างต่างๆในช่วงนี้ท่านต้องระวังอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าอาจจะมีการพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุกับตัวของท่านได้เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวพระราหูนั้นเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของวันที่ 5 ของเดือนพฤษภาคมนี้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการทำมาหากินการงานอาจจะมีการแข่งขันหรืออาจจะมีคนคอยชิงดีชิงเด่นท่านโดยที่ท่านไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองในช่วงนี้อาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าผิดปกติเข้ามาหาตัวเราเพราะฉะนั้นในท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านเคยมีรายรับมากกว่ารายจ่ายแต่ตอนจากนี้ไปในช่วงที่ดาวพระราหูเข้ามาอยู่นั้นอาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าเราระวังในเรื่องของการจ่ายหรือว่าการทำมาหากินก็จะไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเกิดขึ้นก็จะเป็นส่วนน้อยเพราะเรารู้ทันเหตุการณ์เราก็คอยป้องกันเขาไว้การจับจ่ายใช้สอยอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าไม่จำเป็นเราก็อย่าไปจ่ายหรือว่าอย่าไปซื้อเอามา ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ของจำเป็นเราก็ควรจะจ่ายแต่ของที่จำเป็นเพราะฉะนั้นการป้องกันได้เราก็จะป้องกันกันไว้เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงนี้ต้องระวังไว้เป็นอย่างมากแต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 13 จะมีดาวพระฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงาน เรามาดูในช่วงของวันที่ 13 ที่ดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุนนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาชาวราศีมีนชาวราศีมีนนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้จะเป็นผลดีไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายก็อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านค้าขายในช่วงนี้เริ่มการลงทุนนั้นก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ถือว่าจะเป็นกำไรและจะเป็นผลดีกับตัวของท่านการงานก็เจริญรุ่งเรืองถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายก็จะขายดิบขายดีมีคนเข้ามาอุดหนุนและมีทั้งลูกค้า หน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาอย่างมากมายแต่หากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับออนไลน์ขายของหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆการทำมาหากินในช่วงนี้ชาวราศีมีนนั้นจะไม่ตกอับหรือว่าไม่อาภัพอะไรทั้งนั้นในเรื่องของการเงินการทองก็มีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านอยากจะได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีมีนก็ย่อมได้มาอย่างที่เรียกว่าง่ายดายไม่ว่าจะเป็นของใหญ่ของแพงของถูกอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีมีนย่อมจะได้มาทางนั้นในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่ามีความโดดเด่นชาวราศีมีนนั้นจะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่านอีกมากมายโชคลาภก็จะมีในช่วงของเดือน พฤษภาคมในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้โชคลาภของท่านก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองดูได้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินหรืออาจจะได้จับเงินก้อนก็เป็นไปได้ในช่วงนี้บางท่านนั้นร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีบางคนนั้นจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นเศรษฐีป้ายแดงก็ว่าได้ชาวราศีมีนจะมีโชคมีลาภ ที่เรียกว่า หรูหราหรือว่าฟู่ฟ้าในช่วงของเดือนพฤษภาคมในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแน่ๆหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าดีเงินทองก็มีตามมาเรามาดูในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยของท่านกันบ้างว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนพฤษภาอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นก็มีความเข้มแข็งภูมิต้านทานดีไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเป็นอะไรในช่วงนี้นอกเสียจากท่านผู้สูงอายุอาจจะมีการเจ็บป่วยบางครั้งบางคราวเกี่ยวกับโรคประจำตัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นของธรรมดาของผู้สูงอายุอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ท่านระวังไว้ แต่ถ้าหากว่าเราระวังไว้มันไปพบแพทย์หรือว่าไปพบหมอก็จะไม่ค่อยเกิดอะไรขึ้นกับตัวของเราการเดินการเหินอีกอย่างหนึ่งท่านสูงอายุท่านระวังอาจจะมีการลื่นล้มหรือว่าเท้าแพลงปวดแข้งปวดขาอันนี้ก็ถือว่าเป็นของธรรมดาให้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเราอยู่บ้านอาจจะไปโดนของอะไรมันจิ้มมันแทงเงาอันนี้ท่านระวังพิษ อย่าง แมงป่องหรือว่าตะขาบอะไรนี่ให้ท่านระวังไว้บางทีก็อาจจะไปกระทบกระทั่งเขาอาจจะกัดเราหรือว่าจะมาต่อยเราก็เป็นไปได้พวกตะขาบพวกแมงป่องอันนี้ให้ท่านระวังของมีพิษอันนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราไม่ประมาทก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวของเราการฟังของเรานั้นก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะคิดอะไรในช่วงนี้ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาจะนึกเงินก็ให้ไหลมาเทมานึกถึงทองก็ให้ไหลมากอง มากมายจนท่วนเธอ บางคนก็ถูกหวยเบอร์ก็มีในช่วงนี้เพราะว่าดวงของท่านนั้นเริ่มดีขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี